สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะนครฮีลใจเช้านี้อยู่กับยุ้ยชมัยพรเห็นประเสริฐค่ะ อย่างที่พี่ชมพู่ได้เปิดเอาไว้และยุ้ยเชื่อว่าหลังๆเนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่า อี อี ซี อยู่บ่อยๆค่ะ อี อี ซี นั้นคือโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะ เป็นโครงการต้นแบบในการพัฒนาเชิงพื้นที่ แล้วก็ต่อยอดการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก แล้วก็ครอบคลุมในการพัฒนาพื้นที่อยู่ สาม จังหวัดด้วยกัน นั่นก็คือชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทราค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่อีกหนึ่งจังหวัดที่จะก้าวเข้ามาสู่เขตพื้นที่นะคะพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะคะหรือว่า อี อี ซี อีกหนึ่งจังหวัดนะคะโดยวัตถุประสงค์หลักๆอธิบายคุณผู้ชมเข้าใจในเบื้องต้นก่อนเป็นการพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ทันสมัยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็จัดให้มีบริการภาครัฐแบบครบวงจรตลอดจนการจัดโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคที่มีประสิทธิภาพให้สอดรับกับการพัฒนาเมืองที่ทันสมัยเหมาะกับการอยู่อาศัยและการประกอบกิจการค่ะคุณผู้ชมคือจะไม่ได้มีประโยชน์แค่ในยะทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะแต่ว่ามันจะมีประโยชน์ทั้งในแง่มุมของ สิ่งแวดล้อมการพัฒนาคนอีกด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมเมื่อปราจีนบุรีจะกลายเป็นจังหวัดที่สี่ที่เข้ามาอยู่ใน อี อี ซี ด้วยร่วมพูดคุยกันวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากดร.จุฬาสุขมานพค่ะเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนานะคะพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี สวัสดีค่ะดร
ครับ สวัสดีครับ
เสียงอาจจะนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยสภาวะของอากาศ และฝุ่นละอองนะคะคุยกับอาจารย์เล็กน้อยกันก่อนเข้ารายการอาจารย์คะต้องสอบถามนิดนึงค่ะว่าเอออย่างในวันนี้เรารู้กันอยู่แล้วถึงทั้งชลบุรีระยองฉะเชิงเทราทำไมถึงมีแนวคิดนโยบายที่จะนำปราจีนบุรีเข้ามาเป็นจังหวัดที่สี่คะ
ครับ จริงๆในตอนทำ อี อี ซี สาม จังหวัดตั้งแต่อันนี้ตั้งแต่ตั้งสำนักงานมานะครับ ตั้ง อี อี ซี มาจริงๆตั้งแต่ปี หกหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็มีการศึกษาเอาไว้นะครับว่าถ้าเกิดจะต้องขยายจะไปทางไหนดีต่อได้บ้างนะครับก็ตอนนั้นก็มีการศึกษาเบื้องต้นว่าณตอนเมื่อปี
อืมค่ะ
หกหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ปราจีนบุรีเหมาะสุด ครับรองลงมาจะเป็นจะเป็นจันทบุรี
ค่ะ
เป็นพื้นที่ต่อเนื่องไปนะครับแต่แต่ที่มาเป็นข่าวใหม่ๆเนี่ยมันเกิดจากทางภาคเอกชนนะครับ
อืม
คือทาง หอการค้าประเทศไทยกับสภาอุตสาหกรรมคือภาคเอกชน
ค่ะ
ก็ก็มาเสนอรัฐบาลนะครับก็เสนอมาที่สำนักงานว่าน่าจะพิจารณาขยายไปที่ปราจีนบุรีด้วยนะนะครับเพราะเนื่องจากปราจีนบุรีน่าจะมีศักยภาพเนื่องจากว่าฝั่งเอกชนคนที่ทำการค้าทางอุตสาหกรรมครับซึ่งหอการค้าเนี่ยเขาดูไม่ได้เฉพาะเรื่องอุตสาหกรรมอย่างเดียวนะเขาเสนอว่าน่าจะขยายพื้นที่ออกมาทางปราจีนบุรีเนื่องจากว่าพื้นที่ทางชลบุรีระยองเริ่มเต็ม
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันขยายมาฉะเชิงเทราละนะครับงั้นถ้าขยายต่อจากฉะเชิงเทรามาจะที่ปราจีนบุรีอีกทีนึงก็น่าจะเหมาะเป็นการวางแผนในระยะยาวให้พื้นที่ อี ซี มีมีความกว้างขึ้นนะครับแล้วก็สามารถจะรองรับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่ทันสมัยในในที่แนวโน้มที่จะมาต่อไปได้
ค่ะ คือจริงๆจะบอกว่าอยู่ในแผนอยู่แล้ว จะเป็นอีกหนึ่งระยะอย่างนี้เกี่ยวข้องกันไหมคะดร.
ก็ฮะก็ก็ใช่ฮะเพราะเราเรามีการการมองอยู่แล้วนะฮะพื้นที่ เวลาเราเราดูในเชิงพื้นที่การพัฒนามันต้องขยายแล้วมันลักษณะการขยายตัวมันเหมือนกับกรุงเทพฮะ
ค่ะ อืม
ก็จะมีขยายไปที่นนทบุรีสมุทรปราการอะไรเงี้ยคล้ายๆกันนะครับเพราะงั้น
ค่ะ
อี ซี ก็จะคล้ายๆกันว่าถ้าเมื่อมันมีการเติบโตเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ที่กิจกรรมมันเริ่มจะแน่นขึ้น
ค่ะ
การพัฒนามันจำเป็นต้องอาศัยเมืองรอบบริวารนะข้างๆเนี่ยเข้ามาด้วยมันก็เป็นเหตุที่มีการพยายามผลักดันกันมาเสนอกันว่าน่าจะน่าจะเพิ่มปราจีนบุรีไปด้วย
ค่ะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มปราจีนบุรีไปด้วย แต่วันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนนะคะว่า คือมันต้องผ่านอีกหลายขั้นตอน
ใช่ใช่ครับใช่
มากๆ ทีนี้ขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องทำอะไรต่อไปอีกบ้างคะดร
คือคืออย่างที่บอกครับที่บอกคุณยุ้ยไปว่าเรามีศึกษาไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ปีหกหนึ่งละ
ค่ะ
เจ็ดปีผ่านไปนะฮะหกเจ็ดปีที่ผ่านมาเราเราจะตามไปไปอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าสถานการณ์เป็นไงเพราะในในการที่เราจะดูฮะเราจะดูว่าทำเลที่ตั้งเป็นไงซึ่งปราจีนบุรีโอเคละ
อืม
เราจะดูว่าสภาพเศรษฐกิจปัจจัยที่จะดึงให้การลงทุนต่อไปจะมียังไงต่อเราตามไปดูอีกทีหนึ่งซึ่งแนวโน้มมันน่าจะได้
ค่ะ
เราดูโครงสร้างพื้นฐานดูสาธารณูปโภค อย่างเช่นน้ำไฟอย่างเงี้ยต้องตามไปดูดูด้วยถนนหนทางเป็นยังไงเพราะ
อืม ค่ะ
เวลามีกิจการทางเศรษฐกิจเข้ามาในพื้นที่มันจะมีการจับจ่ายใช้สอยการเดินทางกันเยอะเราจะดูสาธารณูปโภคเสร็จแล้วก็ดูอีกทีเลยปัจจัยเรื่องแรงงาน
อา ค่ะ
มีคนพอที่จะสมมติว่ามีคนมาลงทุนเพิ่มขึ้นจะมีแรงงานให้เขาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้เราจะตามเข้าไปดูอีกทีนึงดูลักษณะโดยรอบนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องไปรับฟังความเห็นประชาชน
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เราต้องตามไปไล่ดูนะครับเพราะว่าในในพื้นฐานการพัฒนาเป็นเขต อี ซี เนี่ย มันจะไม่ใช่เพื่ออุตสาหกรรมอย่างเดียว
อืม ใช่ค่ะ
แม้ว่าจะมีการเอกชนเสนอหรือสภาอุตสาหกรรมเสนอเข้าทางอุตสาหกรรมแต่อุตสาหกรรมรวมถึงพวกบริการด้วยนะ
ค่ะ
ท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นที่ขยาย อี ซี ไปเนี่ยบางอำเภอเนี่ยอาจจะเป็นอำเภอซึ่งดูเหมือนกับมีพวกโรงงาน นะครับแต่บางอำเภอที่เหลือเนี่ยนะครับเพราะ สัดส่วนของปราจีนบุรีถ้าเราดูกันจริงๆรายได้ของจังหวัดเขานะฮะ
ค่ะ
เบอร์หนึ่งเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของของตัวรายได้ของปราจีนบุรีมาจากภาคอุตสาหกรรม
อ๋อ ทำกันอยู่แล้ว
ทำกันอยู่แล้วฮะแต่มาจากแค่สองอำเภอคืออำเภอกบินทร์บุรีกับศรีมหาโพธิ์
ค่ะ ค่ะ
เบอร์สองรายได้ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มาจากบริการคือท่องเที่ยว
ค่ะ
งั้นเวลาที่คนมาท่องเที่ยวปราจีนบุรีนะครับมีทั้งปราจีนบุรีมีทั้งน้ำตกมีทั้งโบราณทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
หรือมามาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยก็มีอยู่นะครับก็ก็จะมีอยู่ประมาณ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องเกษตรนะครับเพราะงั้นในพื้นฐานเนี่ย ปราจีนบุรีไม่เปลี่ยนหรอกฮะแต่แม้ว่าจะเป็น
ค่ะ
อี อี ซี เนี่ยมันก็คือภาคอุตสาหกรรมก็จะทำให้อุตสาหกรรมใหม่ๆดีๆเข้ามา
ค่ะ
แต่ตัวที่ภาคบริการหรือกรณีเกษตรเนี่ยน่าจะได้ผลประโยชน์จาก อี อี ซี ได้เยอะเหมือนกันเพราะว่า จากการที่เราปัจจุบันปราจีนบุรีเรามีภาคเกษตรอยู่มีผลไม้อยู่บ้างนะครับวันนี้ก็สามารถจะกลายเป็นวัตถุดิบซึ่งเราอาจจะมีคนที่มาลงทุนเป็นแปรรูปจาก
ค่ะ
สมุนไพรไปเป็นยาไปเรื่องอะไรพวกการแพทย์สุขภาพได้
ค่ะ โอ้เป็นมิติที่น่าสนใจมากค่ะดรเพราะว่าจากความเข้าใจอยู่ว่าจริงๆแล้วอะชาวบ้านส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าถ้าเป็น อี อี ซี มันจะต้องเป็นโรงงานจะต้องเป็น
อืม
commercial จะต้องเป็นในลักษณะเชิงอุตสาหกรรมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆพอจะอธิบายมาไม่ใช่ละคือจะอธิบายในเรื่องของการเพิ่มเติมคือ
อืม ครับ
อี อี ซี เนี่ยจะถูกส่งเสริมอันหลักๆก็คือในพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมที่มีอยู่สองอำเภออยู่แล้วนะคะกบินทร์บุรีกับศรีมหาโพธิ์แต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็จะถูกพัฒนาเพิ่มเติมจากเดิมที่มีอยู่แล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่มี
ครับ ครับ ครับ
อี อี ซี บ้างคะ
ก็ก็เขาสามารถจะเพิ่มมูลค่าได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาอาจจะเป็น <coughs> ปราจีนบุรีเพื่อปราจีนบุรีปราจีนบุรีเพื่อ
ค่ะ
เพื่อภาคตะวันออกภาคกลางแต่ต่อไปปราจีนบุรีอาจจะเป็นปราจีนบุรีเพื่อประเทศไทย
ค่ะ อืม
ปราจีนบุรีเพื่ออาเซียนปราจีนบุรีเพื่อทั้งโลก
ค่ะ
งั้นมันเป็นการขยายเป็นการเติมราคาไปเพราะเพราะอย่างในปัจจุบันเนี่ยครับในในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีพื้นที่สำหรับการลงทุนใช่การลงทุนจะมีการผลต่อคนที่อยู่ในพื้นที่ชุมชน
ค่ะ
คนจังหวัดปราจีนบุรีต่อไปน่าจะมีโอกาสที่สามารถทำงานใกล้ๆบ้านได้นะครับเพราะว่าแหล่งงานน่าจะขยับเข้ามาอยู่
อืม
ที่ที่ในในในพื้นที่เขาเหมือนกับคนชลบุรีคนฉะเชิงเทราได้อยู่ในปัจจุบันแต่ที่คุณยุ้ยบอกอันนี้สำคัญนะครับเพราะหน้า หน้าที่ของ อี อี ซี เนี่ยมันไม่ได้ดูโรงงานอย่างเดียว
อืม
นะครับหรือในโรงงานอาจจะอย่างที่บอกอยู่บางที่แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นการใช้ตังนอกโรงงานซะเยอะ
ค่ะ อืม
นะครับในโรงงานอาจจะมีคนมาทำงานในช่วง เจ็ดแปด ชั่วโมง
ค่ะ
แต่อีก ประมาณอีกสิบหกชั่วโมงที่เหลือเขาไปใช้ใช้สตังค์
อะอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ไหมคะ
ก็ก็ส่วนหนึ่งใช่ฮะแต่คนต้องกินต้องใช้ฮะ
อืม
ดังนั้นในมาทำงานวันจันทร์ จนถึงเย็นๆแล้วฮะเขาอาจจะต้องไปใช้เงินในในบางอำเภอ
ค่ะ
คนที่อยู่ในกบินทร์บุรีอาจจะต้องไปข้ามไปนาดีข้ามไปในบางที่ไปไปท่องเที่ยวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ได้นะครับอันนั้นฮะเป็นเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการที่มีมีสีมีการพัฒนาพื้นที่ไป
ค่ะ
นะครับ
อืมพอมีคนมีการพัฒนาแน่นอนว่าทุกอย่างมันจะถูกขับเคลื่อนไปด้วยกัน ทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่ในภาคของการพัฒนาอุตสาหกรรมค่ะดรคะว่าพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะเป็นอุตสาหกรรมในสาขาไหนในเชิงไหนบ้างคะ
ครับ คือในปัจจุบัน อี อี ซี จะดูอุตสาหกรรมหลักๆห้า ห้ากลุ่มนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นการแพทย์และสุขภาพ
ค่ะ
กลุ่มที่สองจะเป็นพวกดิจิทัลอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ กลุ่มที่สามจะเป็นเรื่องกับเรื่องยานยนต์สมัยใหม่ นะครับอย่างเช่น อี วี อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันที่สี่ที่สำคัญคือจะดูเรื่องอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมหรือบ้านเราเดี๋ยวเราเรียก บี ซี จี กันนะครับพวกเศรษฐกิจหมุนเวียนชีวภาพอะไรอันที่ห้าคือภาคบริการ
ค่ะ
ในห้ากลุ่มเนี่ยปราจีนบุรีได้ทำสามารถรับประโยชน์ได้หมดนะครับอย่างเช่นในในกลุ่มแรกอย่างการแพทย์สุขภาพผมคิดว่าอันนี้จะมี potential มากเลยเพราะปัจจุบันตัวเหมือนกับ แหล่งตัวจี๊ดๆหน่อยของของตัวปราจีนบุรีคือสมุนไพรอภัยภูเบศร
ค่ะ อืม
นะครับก็จะมีโรงพยาบาลโรงพยาบาลเป็นบริการสุขภาพ
ค่ะ
แต่การที่มี พื้นฐานพอพอเปิดไปพื้นที่ไปเนี่ยอาจจะมีนักลงทุนที่ดูแลการแพทย์สุขภาพทั้งในลักษณะของผลิตยาจากสมุนไพรหรือการให้บริการเข้าไปในพื้นที่พอมีบริการแบบนั้นเนี่ยคนจะตามเข้าไปอุตสาหกรรมบริการประเภทอื่นการท่องเที่ยวจะตามเข้าไปด้วยการท่องเที่ยวทางสุขภาพจะเข้าไปได้ด้วย
อืม ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สองอย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันเขาก็มีอยู่เยอะนะครับเพราะที่ในปราจีนบุรีปัจจุบันเนี่ยที่มีเยอะสุดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
นะครับแต่อาจจะเป็นการ เล็กๆเพื่อ supply ให้กับคนอื่นได้บ้างอันนี้ก็จะโตได้ขึ้น ชิ้นส่วนยานยนต์ก็ยังพอมีอยู่ในปราจีนบุรีก็สามารถจะเข้าไปได้แต่ที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าปราจีนบุรีจะเหมาะกับอุตสาหกรรมสีเขียว ซึ่งในปัจจุบันนะฮะในอุตสาหกรรมสมัยใหม่เนี่ยเขาจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับและปราจีนบุรีสามารถจะเป็นแหล่งเหมือนกับแหล่งพลังงานหมุนเวียนพลังงาน แสงอาทิตย์เนี่ยจากปราจีนได้เพราะยังมีพื้นที่ได้ได้อยู่เยอะอีกมากนะครับ
ค่ะ อุ๊ยขอความรู้เพิ่มเติมเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอะชาวบ้านก็น่าจะต้องมีความกังวลใช่ไหมคะว่านึกถึงภาพอุตสาหกรรมอะชาวบ้านจะต้องนึกถึงโรงงานอะอย่างโรงงานบอกว่าหุยโรงตอนนี้โรงงานมันล้อมรอบตัวเราไปหมดแล้วแล้วอุตสาหกรรมสีเขียวมันคืออะไรแล้วก็จะเข้ามามีส่วนยังไงได้บ้างคะ
อืม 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 คือส่วนใหญ่จะเป็นกรณีที่ มีวิธีการที่ทำ ลักษณะที่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างที่เราดูกันว่าลดไอ้ก๊าซเรือนกระจกหรือปัญหาที่เกิดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่างๆพวกนี้ส่วนหนึ่งมันมาจากภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
มันเป็นความพยายามของทั้งโลกนะฮะที่ที่จะพยายามจะอัปเกรดให้ให้อุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ค่ะ
มันลามมาถึงถึงไทยด้วยนะครับซึ่งในการทำอุตสาหกรรมสมัยใหม่เนี่ยมันจะแตกต่างจากภาพที่คุณยุ้ยบอก
อืม อืม
คือมันจะเป็นอุตสาหกรรมที่เล็กลง
อ๋อ
โรงงานอาจจะไม่ได้ใหญ่ขึ้นมีการเอาเทคโนโลยีมามากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่อุตสาหกรรมใหญ่ๆที่เราใช้ถ่านหินที่ต้องมีปล่อง
อืม
เยอะๆแบบนี้มันจะจะหายไปได้เยอะเลยนะครับอันนั้นพวกนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญสำคัญที่น่าจะเข้ามาที่ปราจีนบุรี
อืม
และสุดท้ายก็จะเป็นอุตสาหกรรมบริการครับท่องเที่ยวหรือหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรพวกนี้ครับเข้ามา
อืม เอามันจะถูกล้อกันเข้าไปเรื่อยๆอะอย่างเช่นสมมุติว่าอย่างอภัยภูเบศรที่เราคุ้นเคยกันก็จะถูกพัฒนาเพิ่มเติมเหมือนที่ทางดรได้บอกไว้แล้วว่าอ่ะโอเคเราจะมีเรื่องของ
ครับ
wellness ที่จะถูกเข้ามาเพิ่มเติมได้ด้วย
อืม ใช่ครับใช่ใช่
อืมค่ะ
งั้น destination ปราจีนบุรีอาจจะเป็นที่ที่คนอยากไปตั้งถิ่นฐาน ที่จะไปอยู่แถวนั้นอาจจะมีครบมีงานทำแล้วก็มีพื้นที่ที่อยู่ใกล้เขาใหญ่มีอากาศที่ดีๆนะครับเหมาะที่จะอาจจะอยู่ได้ได้ได้สะดวกหรือน่าจะเป็นเมืองที่สำหรับเวลาเราอายุเยอะๆแล้วเนี่ยจะไป
ค่ะ
retire กันจะไปเกษียณอายุแถวแถวปราจีนบุรีก็อาจจะเกิดขึ้นได้
อ๋ออาจากที่บางคนบอกว่าถ้าเกิดเราจะเกษียณเราไม่ไปอยู่แล้วในแถวโรงงานเราจะออกไปไกลๆอ่าแต่ว่าใน
อืมอืม
อี อี ซี ในเขตพื้นที่ปราจีนบุรีก็ทำให้เห็นว่าก็ไม่แน่นะอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายด้วยความที่มีทุกอย่างอย่างครบครัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะและฟังในหลายภาคมุมแล้วไอ้อย่างเรื่องของการศึกษา ถ้าเกิดว่าใน อี อี ซี ในปราจีนบุรีมันเป็นมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงมันจะส่งผลถึงในเรื่องของการพัฒนาในการศึกษาให้กับคนได้ยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆการศึกษาเป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะที่เราเราดูในเวลาเราดูว่าถ้าจะไปที่จะที่ปราจีนบุรีเนี่ยเราดูตั้งแต่แรกแล้วปราจีนบุรีมีมหาลัย นะครับอาจจะเป็นวิทยาเขตของมหาลัยใหญ่ๆนะครับแล้วมีโรงเรียนอยู่เยอะงั้นในในปัจจัยเรื่องการศึกษาเรื่องกำลังคนเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
มีพร้อมเหมือนกันแต่ถ้าเรามี
ค่ะ
demand หรือเรามีความต้องการกับอุตสาหกรรมลงไปโอกาสน้องๆที่ที่เรียนอยู่ก็สามารถจะทำงานได้ได้เยอะขึ้นนะครับและการศึกษาเนี่ยจะมีผลในเรื่องของว่าการศึกษาพอมีสถาบันการศึกษาพอมีอุตสาหกรรมหรือนักลงทุนเข้าไปเนี่ยสองอย่างเนี่ยจะไปด้วยกันจะพากันไป
อืม อืม
พวกบางอย่างอาจจะต้องไปเรียนในโรงงานบ้างไปเรียนในสถานประกอบการบ้างเพราะในในการเรียนสมัยใหม่ครับเขาจะเรียนในในเชิงที่ไม่เรียนเฉพาะในทางวิชาการในห้องเรียนแต่พวกนี้ทำให้สถาบันในในในบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยก็จะได้
ใช่ค่ะ
คล้ายๆว่าตรงความต้องการของตลาดมากขึ้นตอนนี้ เคสของทางชลบุรีทางระยองเป็นอย่างนั้นเยอะนะฮะ
อืม
ก็คือบางบางทีอย่างอาชีวะหรือต่างๆเนี่ยเรามีการกำหนดว่าบางส่วนของภาควิชาต้องไปเรียนในโรงงาน
ค่ะ
เพื่อจะเห็นของจริงมากขึ้น
มาส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องราวของทักษะต่างๆน้องๆที่บางทีอาจจะอยู่ในสายทักษะอาชีพอาชีวะต่างๆก็จะถูกส่งเสริมและถูกผลักดันเข้าสู่ระบบแรงงานได้มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ อืม ใช่ได้ทำของจริง
เออได้ทำของจริงนะคะแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการเรียนรู้ในทุกมิติเลย
นะ ครับ
แล้วก็รวมถึงเห็นทางดรบอกว่าแรงงานพลัดถิ่น
อืม
คนอีสานจากเดิมจะทำงานต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพ
อืม
อาจจะกลายเป็นว่าขยับไปสักหน่อยนึงไปอยู่ปราจีนบุรี
ก็ได้หมดฮะเพราะว่าในในตรงนี้มันมันเกิดขึ้นเหมือนกันเพราะว่าในในในเคสในสามจังหวัดของ
ค่ะ
ของ อี ซี ปัจจุบันเนี่ยฮะก็จะมีแรงงานที่แรงงานที่นอกพื้นที่เข้าไปอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นเหมือนกับก็มีการกระจายเพราะว่าในที่สุดแล้วงานเป็นตัวตั้งฮะถ้าสมมติคนในพื้นที่ไม่เพียงพอสำหรับการทำงานก็จะมีคนนอกพื้นที่ย้ายเข้ามาทำงานเพราะเป็นแหล่งแหล่งงานต่อไปเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เคยไปอยู่ที่กรุงเทพอยู่ทางสมุทรปราการจะอยู่แถวสมุทรสาครเนี่ยก็จะมีมีแนวโน้มมามาทางฝั่ง
ค่ะ
อี ซี มากขึ้นแต่ละที่สำคัญที่สุดทางทางนี้จะจ้างงานแพงกว่า
อืม
เพราะอาศัยอาศัย ทักษะที่สูงกว่าเพราะเป็นเทคโนโลยีใหม่น้องๆก็จะมีโอกาสที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่แล้วก็ค่าตัวของตัวเองค่าจ้างก็จะได้เยอะขึ้นด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราคุยถึงภาคประชาชนในหลายภาคส่วนแล้วนะคะ คุณผู้ชมทีนี้เราก็ต้องขยายใหญ่ไปถึงภาพรวมการลงทุนเม็ดเงินจากต่างประเทศ เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่า อี อี ซี มันนำไปสู่ภาพใหญ่เนาะที่มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่พัฒนาคนในประเทศเท่านั้น แต่มันหมายถึงการดึงเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศด้วย ณ วันนี้มีเรื่องของประเทศที่ได้รับการออกบัตรนะคะ เรื่องของการมาลงทุนในโครงการ อี อี ซี มากน้อยแค่ไหนคะ
คือในถ้าเราดูไล่ประเทศที่มาลงทุนในพื้นที่สามจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ถ้านับประเทศกันปัจจุบันมีห้าสิบเอ็ดประเทศ แต่ถามว่าใครลงทุนเยอะที่สุด ของคนไทยเราลงทุนเยอะสุด
ค่ะ
ในประมาณในห้าปีที่ผ่านมา ในพื้นที่ อี ซี ในเม็ดเงินลงทุนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
อืม
ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นของไทยนะแต่ถามว่านักลงทุนต่างชาติต่างชาติใครลงเยอะลงทุนเยอะสุดในห้าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
จีนเป็นคนลงทุนเยอะสุดฮะเพิ่งแซงญี่ปุ่นมา
อื
เมื่อสองปีที่ผ่านมานะเบอร์เบอร์หนึ่งของนักลงทุนภายในประเทศในส่วนของ
ม
อี ซี นะฮะ
ค่ะ
จีนเบอร์หนึ่งญี่ปุ่นเบอร์สอง นะครับแล้วก็จะมีมีมีสิงคโปร์มีฮ่องกงนะครับแล้วก็จะมีสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
นะครับก็ที่เหลือก็จะเป็นไต้หวันจะเป็นเกาหลีจะเป็นเนเธอร์แลนด์อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
งั้นนั่นคือก็นักลงทุนก็จะหลากหลายฮะแต่ละใหญ่ หลักๆเนี่ยจะท่านนับสัดส่วนของของการลงทุนเนี่ยบริษัทที่จดทะเบียนในในไทยเนี่ยลงทุนเยอะ
ค่ะ นี่ก็จะเห็นว่าเป็นการดึงดูดเม็ดเงินขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมค่ะว่าอย่างประเทศต่างๆนี้เขามาลงทุนในกลุ่มอะไรมากที่สุดคะดร
เอ่อถ้าถ้าการลงทุนถ้านับมูลค่าในปัจจุบันจะเป็นเรื่องของพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์พวกอุปกรณ์ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้จะจะเบอร์หนึ่งแล้วตอนหลังเนี่ยยานยนต์เริ่มเริ่มเข้ามาแล้ว
อี วี
อี วี เริ่มเข้ามานะเพราะ
อ่า
อี วีก็ลงมาเนี่ยจะมีถึงแบตเตอรี่จะมีอะไรตามเข้ามาด้วยนะครับพวกนี้จะจะจะค่อนข้างเยอะหน่อย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนทั้งหมดในการดำเนินงานอย่างที่ดร.จุฬาได้เรียนไว้ตั้งแต่ตอนแรก ถ้าเกิดเราคาดการณ์เรื่องของระยะเวลาที่จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วทำให้ปราจีนบุรีเป็นจังหวัดที่สี่สำหรับในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ อี อี ซี จะได้ในช่วงเวลาไหนคะ
ผมคิดว่าปลายปลายปีหกแปดฮะน่าจะเสร็จเพราะกระบวนการเนี่ยคือเราจะไปอย่างที่บอกฮะจะไปอัปเดตข้อมูลว่าไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่แต่ที่สำคัญคือเราต้องไปรับฟังความเห็น คนปราจีนก่อนว่าเขาเอาด้วยไหม นะครับอย่างที่เราคุยกับผมคุยกับคุณยุ้ยวันนี้ต้องไปเล่าให้คนปราจีนฟังตามตามอาจจะต้องลงไปตามระดับอำเภอนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะมีผลต่อการจัดโซนนิ่งของอำเภอด้วยว่าอย่างอย่างที่ที่มองในปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นอุตสาหกรรมจริงๆคงจะจะครอบคลุมแค่แค่สองอำเภอ
อืม ค่ะกบินทร์บุรีศรีมหาโพธิ์อ่ะ
นะครับแต่ส่วน ใช่แต่ในส่วนอื่นฮะก็ก็เราก็พยายามจะจัดโซนเราคือเราต้องการให้รู้ว่า อี ซี มาไม่ได้เอาโรงงานมาทั้งจังหวัดนะ
อืม
นะครับเราจะเอามาบางตัวนี้เราจะทำอะไรหรือบางส่วนในเมืองหรือในส่วนที่ติดนครนายกหรือติด นครราชสีมาเนี่ยจะ
ค่ะ
เราจะเชฟเมืองเขายังไงดีแล้วเขาจะเอาด้วยไหมพวกนั้นจะใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
พอเตรียมเสร็จเนี่ยเราเข้ากระบวนการเนี่ยต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกา
ค่ะ
ต้องไปเข้าในกระบวนการออกกฎหมายมาออกพระราชกฤษฎีกาแล้วซึ่งเราเตรียมไว้ว่าน่าจะไปปลายปีฮะเพราะขั้นตอนกฎหมายมันจะมีต้องเข้าคอรอมอไป ไปตามกระบวนการกว่าจะประกาศออกใช้ได้
ค่ะ ดร.จุฬาคะทีนี้ในโมเดลในการพัฒนาจากสามจังหวัดที่ผ่านมา มาสู่จังหวัดที่สี่ ปราจีนบุรี อยากให้อธิบายกับคุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆในภาพรวมเลยค่ะว่า อี อี ซี ส่งประโยชน์ให้กับทั้งคนในจังหวัด ทั้งคนนอกพื้นที่ที่เข้าไปในพื้นที่ แล้วก็ส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจยังไงบ้างคะ
คือ ในการ ดูนะฮะเราวัดกันโดย มีเม็ดเงินในการลงทุน
ค่ะ
นะครับปีหนึ่งเนี่ยเม็ดเงินที่ลงเข้าไปในในพื้นที่สามจังหวัด อี ซี เนี่ยที่ลงไปจริงๆนะครับจากการขยายตัวเนี่ยประมาณปีละแสนล้านบาท
อืม
เม็ดเงินที่ นักลงทุนแล้วเราก็ไปการอุตสาหกรรมต่อเนื่อง
ค่ะ
เราไม่ได้ดูแค่เราไม่ได้ดูที่เฉพาะว่าคนตัดสินใจมาลงทุนออกบัตรอะไรอย่างงี้นะครับเราดูว่าจริงๆแล้วการลงทุนเข้ามามันเกิด ประโยชน์ต่อประเทศหรือในสามจังหวัดนั้นยังไงบ้าง
ค่ะ
ที่เรารวมมาปีล่าสุดเนี่ยประมาณแสนล้านบาทเศษๆเฉลี่ยต่อปีประมาณนี้ฮะ แล้วเราเราตามไปดู ในสามจังหวัดเขาโตไหมในเชิงเศรษฐกิจ
ค่ะ
เขาจะโตประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือว่าสามจังหวัดนี้โดยรวมเฉลี่ยแล้วโตขึ้นในเชิงเศรษฐกิจนะคือดูอาจจะยุ่งยากนิดนะก็ต้องดู จี ดี พี รายได้ของจังหวัดเพิ่มขึ้นเนี่ยไปแล้วเราก็ตามไปดูว่าเอ๊ะแล้วดัชนีชี้วัดคนดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในในในเชิงตัวชี้วัดในเชิงที่อาจจะเป็นในเชิงเศรษฐกิจหน่อยนะครับในเชิงสังคมเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับแต่แล้วเราตามไปวัดในพื้นที่ที่เรามีเป็น
ค่ะ อืม
network ที่ทำงานกับ อี ซี ไปเนี่ยอย่างปีที่แล้วเราลองลองทดสอบไปดูว่าพื้นที่ที่เราไปโปรโมทเพื่อเราเนื่องจากว่าเราต้องการให้พื้นที่โตไปพร้อมกับในโรงงาน
ค่ะ
เขาก็มีบางส่วนที่ทำงานกับเราเนี่ยรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในรายได้ของของรายได้ที่เขาเคยได้สมมติปีละ
ค่ะ
ร้อยบาทเนี่ยปีปีที่เราไปเข้าไปช่วยหลังจากที่เราไปช่วยแล้วก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ถือว่า พื้นที่เขาเริ่มเข้าใจใน อี ซี มากขึ้นนะครับแล้วอันนี้อันนี้ก็เป็นช่องทางที่ดีเหมือนกันที่อยากจะให้ประชาชนคนท่านผู้ชมจะได้รู้ว่า อี ซี ไม่ได้ดูแค่เฉพาะโรงงาน
ใช่ค่ะแต่ว่าเราดูเศรษฐกิจภาพรวมกันท่านงั้นยุ้ยถามเพิ่มเติมอาจจะเพิ่งนึกขึ้นมาได้ตอนนี้นะคุณผู้ชมเรื่องเรื่องคมนาคมค่ะอ่าเรื่องคมนาคมในเขตพื้นที่อย่างปราจีนบุรีจะถูกส่งเสริมในการคมนาคมมิติไหนบ้างไหมคะ
ก็ปัจจุบันมันจะมีเส้นทางเพราะใน ในปัจจุบันเนี่ยฮะใน การเข้าเข้าถึง ปราจีนบุรีไปได้หลายทางเลย
อ่าใช่ค่ะ
ไปผ่านนครนายกก็ได้ไปผ่านฉะเชิงเทราอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ในในพื้นฐานที่ในพื้นที่อย่างที่ที่ที่คุณยุ้ยถามเนี่ยหรือเราเวลาเราเชฟเมืองเรากำหนดว่าใครจะทำอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยงั้นในถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องต้องดูแลให้ดีขึ้นให้รองรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วณปัจจุบันความพร้อมของปราจีนบุรีเนี่ยดีมากอยู่แล้วล่ะ นะครับและถนนที่อย่างสมมติไปที่ปัจจุบันในแนวนิคมอุตสาหกรรม
อืม
ซึ่งสามารถจะส่งไปตามวัตถุดิบไปที่ปราจีนบุรีหรือผลิตเสร็จในปราจีนบุรีส่งมาที่แหลมฉบังอะไรเนี่ยเส้นทางนี้ดีละถนนก็ถือว่าเป็นถนนหลักๆเลยนะสารไปไม่ในคมนาคมขนส่งเนี่ยโอเคถนนโอเครถไฟมี
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็ในในในส่วนความพร้อมสาธารณูปโภคอย่างอย่างเรื่องน้ำเนี่ยซึ่งแม้ว่าในในพื้นที่ในสามจังหวัดปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ปราจีนบุรีไม่มีเขามีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นน้ำดิบที่ใช้อุตสาหกรรมได้ใช้ใช้ทำเรื่องอุปโภคบริโภคเรื่องเกษตรเพียงพอ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันความพร้อมเนี่ยมันเป็นความค่อนข้างสูงครับ
ค่ะปีหน้าแน่นอนหมุดหมายงานของ อี อี ซี คงไม่ได้มีแค่เฉพาะการผลักดันปราจีนบุรีให้เป็นเขตพื้นที่เศรษฐกิจ อี อี ซี จังหวัดที่สี่
ครับ
มีอีกหลายงานที่ต้องทำเลยพอจะบอกได้ไหมคะว่าปีหน้าในการดำเนินงานจะไปทางไหนได้บ้าง
ปีหน้าก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมที่ให้นักลงทุนได้ได้ลงทุนฮะเราเชิญชวนนักลงทุนมาพอสมควร นะครับ แต่สิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีต่อคือต้องหาที่ให้เขาลงว่าจะลงตรงไหน แล้วเราจะพยายามจัดโซนนิ่ง ว่าอุตสาหกรรมไหน ที่เหมาะกับอะไรต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานใช้สาธารณูปโภคอะไรควรจะอยู่ในลักษณะนั้นไปอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งแต่ส่วนที่เราจะทำเยอะในในปีหกแปดเนี่ยจะเป็นเรื่องของให้ชุมชนได้ประโยชน์จากโรงงานออกไปแล้วพยายามจะเชื่อมให้โรงงานไปถึงชุมชนแล้วก็พยายามดึงชุมชนให้มาอยู่ใกล้โรงงานเขาจะได้อยู่ด้วยกันได้เพราะโจทย์อันหนึ่งหรือภารกิจอันหนึ่งคือต้องการให้สองกลุ่มนี้อยู่ด้วยกันได้เป็นภารกิจของ
อ่า
อี ซี
อยู่ร่วมกันได้ด้วยความเข้าใจแล้วก็อยู่ร่วมกันได้ด้วยอประโยชน์ที่ร่วมกันในขณะเดียวกันในภาคโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องพัฒนาตนเองให้เป็นในเขตโรงงานอุตสาหกรรมสีเขียวที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงชีวิตของคนในชุมชนมากยิ่งขึ้นเชื่อวันนี้คุณผู้ชมน่าจะได้เข้าใจนะคะในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
อี อี ซี รวมถึงการผลักดันปราจีนบุรีให้กลายเป็นจังหวัดที่สี่ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจ อี อี ซี นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวปีหน้าติดตามข่าวกันคาดการณ์อย่างที่ทางดร.จุฬาบอกว่าจะเป็นในช่วงสิ้นปี
<laughs> ได้ครับได้
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางดร.จุฬาสุขมานพค่ะเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี ที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็สร้างความเข้าใจกับคุณผู้ชมมากขึ้นขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ ครับ ขอบคุณครับ